ทุกท่านเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เก็บงานไม่มีที่สิ้นสุด ของหาย สั่งเพิ่ม ขยันครับ แต่ผมว่าทำผิดวิธีแล้วก็ทำผิดจุด ทุกท่านเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เก็บงานไม่มีที่สิ้นสุด ของหาย สั่งเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไฟฟ้า ปลั๊กอิน load center ไฟ สายชำระ stop valve อุปกรณ์ต่างๆ พวกนี้ที่จะต้องติดภายใน1ยูนิต เทคนิคนี้จะเหมาะสำหรับพวกคอนโดมิเนียม หรือโรงแรม หรืออะไรที่เป็นห้องที่มีขอบเขตที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ทุกครั้งที่ผมเห็นน้องๆ ช่างของเราหรือทีมงานของเรา ขยันครับ ขยันมาก แล้วก็เหนื่อยกันมาก ทุกคนทุ่มเทกับการทำงาน แต่ประเด็น point ก็คือ ขยันครับ แต่ผมว่าทำผิดวิธีแล้วก็ทำผิดจุด ผมมีเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟ สวิตช์ปลั๊ก load center อุปกรณ์ภายในห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์ stop valve สายอ่อน ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน1ยูนิต เทคนิคของผมอันนี้เนี่ย ผมเรียกเทคนิคนี้ว่าทำก็ทำให้เสร็จ ไม่ทำก็ไม่ทำเลย ก็คือหมายความว่า เมื่อเราจะเข้าห้องห้องนี้แล้วยูนิตนี้แล้ว เราจะต้องทำการติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างให้เสร็จทั้งหมดจริงๆครับ ถ้าไม่ทำก็ไม่ทำเลย เพราะภาพเคยเจอบ่อยๆ เช่น วันนี้ฉันอยากจะติดดาวไลท์ว่าแล้วทุกคนก็เป็นไงครับ ก็ไปเบิกดาวไลท์ภายในยูนิตมาติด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 กันไปแล้วครับ แล้วก็ไปห้องนี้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  แต่ปรากฏว่าฝ้าในห้องน้ำบางทีทางก่อสร้างยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ขึ้น หรือบางทีตรงระเบียง อาจจะมีไฟกิ่งหรือมีอะไรที่ยังไม่เรียบร้อย ก็ยังไม่ได้ติดตั้ง แล้วก็วนมาซ้ำวนมาซ้ำทุกท่านครับ การที่เราเข้าพื้นที่พื้นที่หนึ่งเรามีต้นทุนที่สูงมากนะครับ ท่านจะต้องเข้ายูนิตนี้ ท่านจะต้องเอาคนเข้ามา เอาบันไดเข้ามา เอาไฟชั่วคราวเข้ามา เพื่อที่จะใช้ทำงาน แต่สำหรับผมผมไม่เลยครับ ผมจะคุยกับทีมงานเสมอว่า ถ้าคุณจะติดตั้งโคมไฟยูนิตนี้ ก็ต้องไปตรวจสอบครับ ในยูนิตนี้ทุกอย่างต้องเรียบร้อย แล้วเราจะมาติดตั้งตัวโคมไฟ รอบเดียวเอาให้เสร็จครับไม่เสร็จไม่ออกจากห้อง ห้องนี้มีดาวไลท์กี่ชุดมีไฟกิ่งกี่ชุดมีฟลูออเรสเซนต์ กี่ชุดมี LED กี่ชุด จัดเตรียมเป็น1เซตเลยครับ unit นี้ unit นี้ unit นี้เข้ามาที่ห้องนี้แล้วก็ทำให้เสร็จแล้วก็ออกจากห้องมันก็จะหมายความว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วห้องนี้เราจะไม่มาเหยียบเข้ามาอีกเลยครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องของโคมไฟ หรือ อีกบ่อยครั้งที่ผมจะเจอครับเข้าไปในห้องผมเดินปั๊บสมัยก่อนผมก็รู้สึกจะหงุดหงิดแล้วก็รำคาญใจครับ มีติดสวิตช์ ปลั๊กยังไม่ติด หรือติดสวิตช์ติดปลั๊กโทรศัพท์ยังไม่ได้ติดทีวียังไม่ได้ติด มันไม่คุ้มค่าเลยครับที่คุณจะต้องเดินเข้ามาเพื่อจะติดโทรศัพท์1จุดหรือมาติดทีวีเพิ่มอีก1จุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำ เช่นกันครับผมก็จะจัดเตรียมแล้วห้องนี้เนี่ยสวิตช์ปลั๊ก1ช่อง2ช่อง3ช่องมีกี่ฝา มีโทรศัพท์กี่เซตมีตัวทีวีหรือมีอะไรอื่นกล้องที่เกี่ยวข้องหรือเปล่า ก็จะจัดเตรียมมาเลยครับแล้วก็ต้องให้ไปตรวจงานก่อนว่าผนังนี้ทาสีหรือยังไม่ใช่ว่าในห้องนอนทาแล้วห้องนั่งเล่นทาแล้วปรากฏว่าในห้องน้ำกระเบื้องยังไม่เรียบร้อยดี ผมไม่เอานะครับผมก็จะบอกน้องๆว่าไม่ทำทำก็ทำให้เสร็จไม่ทำก็ไม่ทำเลย เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เป็น1เซต1เซตอยู่ใน1ถุง เมื่อทุกอย่างในห้องพร้อม เข้าไปทำครับทำให้เสร็จมันก็จะหมายความว่าเมื่อเราออกจากห้องนี้มาห้องนี้เราก็จะไม่เหยียบ เข้าไปซ้ำอีกแล้วอีกต่อไปเหมือนกันครับเหมือน load center ครับก็จะมีการจัดเตรียมลูก plug-in load center เลยครับ16 แอมป์กี่ตัว20 แอมป์กี่ตัว30 แอมป์กี่ตัวมี earth link หรือเปล่า จะเป็นเซตเซตต่อ1ห้องเข้าไปปั๊บใส่ให้เสร็จเลยครับ เทคนิคนี้ที่บอกครับ ทำทำให้เสร็จไม่ทำก็ไม่ทำเลยทุกท่านเชื่อไหมครับตั้งแต่ผมทำกระบวนการตรงนี้ขึ้นมา ผมไม่มีของหายเลยครับไม่ต้องสั่งเพิ่ม แล้วก็ไม่มีของเหลือทุกอย่างเสร็จแล้วเสร็จเลย การตรวจงานการส่งงานการเทสการทดสอบสามารถทำได้ทันทีเพราะอุปกรณ์ทั้งหมดในอยู่ในนั้นติดตั้งครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว คุ้มค่าครับลองทำดูครับ ทำก็ทำให้เสร็จถ้าจะไม่ทำไม่ทำเลยดีกว่า เทคนิคนี้จำเป็นจริงๆครับ สำหรับการติดตั้งอุปกรณ์จำนวนเยอะๆหรือจำนวนยูนิตเยอะๆ คุ้มค่ามากครับ